ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่มานิตมิตรไม รายการที่จะนำ <laughs> ไม่ใช่นะครับ รายการที่จะนำสาระความรู้ดีครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงรีวิวรถใหม่มานำเสนอกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เราอยู่กับระบบความปลอดภัย Magic Eye อีกหนึ่งระบบนะครับ ก็คือระบบ เตือนการออกนอกเลนนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเรามาเลยครับใน สาม สอง หนึ่ง แล้วผมจะพามาชม <laughs> ไม่ใช่ครับ ต่อมาเราจะไปดูครับระบบป้องกันการออกนอกเลน ระบบเตือนการออกนอกเลนนี่เองครับทำงานยังไงครับ เรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ จะทำงานภายใต้ความเร็วอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ โดยที่เส้นข้างถนนต้องชัดเจนนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์จับเส้นข้างถนนได้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสัญญาสัญลักษณ์เตือนที่หน้าจอแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเมื่อเราออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวครับ จะดังแบบนี้ครับ นี่ครับ จะดังแบบนี้นะครับ อันนี้คือเสียงของการออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ฟังอีกทีครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราออกนอกเลนแบบนี้ครับ แต่ถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวครับ แล้วออกนอกเลนบ้างครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนจะไม่ทำงานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ระบบความปลอดภัยนี้เป็นระบบช่วยเหลือนะครับ ในการขับขี่ให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ผู้ขับขี่ควรที่จะขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ควรละสายตาจากการขับรถครับผม
และนี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีความปลอดภัยครับกับ V-Cross Magic Eye นะครับเกรด M ของเรานั่นเองระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนครับและ อี พี หน้านะครับจะเจอกับระบบอะไรอีกครับติดตามได้เลยกับรายการพี่มานิตมิตรไมล์แล้วเจอกันครับ